เปิดสะโพกนั่งแบบนี้ก็ได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ยังไม่เปิดสะโพก ตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เราจะแชร์ 3 วิธีสำหรับเปิดสะโพกนะครับ วิธีหนึ่ง butterfly ทุกคนรู้ใช่ไหมครับ ใครรู้วิธีหนึ่งกดในคอมเมนต์ได้เลยหนึ่งนะครับ บอกในคอมเมนต์ด้วยนะ โอเค หลังจากนั้นบินสูงสูงนะครับ บินสูงสูง yes like this นะครับ วิธีสองเปิดสะโพกเปิดสะโพก เปิดแขนเปิดขา <laughs> open your legs, open your hand, interlock your fingers like this ทำแบบนี้นะครับ หมุนจักกี้สัญจาลัน yes เก็บหน้าท้องไปด้านหลังนิดนึง โอเค rotate around นะครับ ดีมาก ๆ เลย หมุนกลับมาด้วยนะครับ อย่าลืมนะ โอเค very good โอเค วิธีสามนี่วิธีสามต้องเปิดขาตรงแบบนี้ หลังจากนั้นขาขวาอยู่ที่นี่นะครับ ข้างบน ข้อมือ ข้อเท้า <laughs> ข้อเท้า ข้างบนเลยนะครับ แล้วไป up and down นะครับ down เลยแบบนี้เลยนะครับ โอเค very good, yes, slowly up and slowly down, just like this, very good. Now hip up and leg out and slowly sit bone on the floor. ทำช้าๆแบบนี้นะครับ นี่โอเค very good. Inhale, hands up, interlock your finger, palm facing up. ยืดร่างกาย Keep breathing. หายใจเข้าปกตินะครับ ค่อยๆพักผ่อนเปลี่ยนขาด้วยนะครับถ้าเปลี่ยนขานะครับ same up and down. อันนี้ข้อเท้าตรงข้างบนนะครับทำแบบนี้ได้เลย อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะ ถ้าคุณทำได้ทุกวันประมาณ 7 วัน ดูได้เลยประโยชน์ 7 day only 5 นาทีทุกวัน ฝึกโยคะได้เลยนะครับ คุณจะทำได้ทุกอย่าง <laughs> เปิดสะโพกได้เลยแน่นอนอ่ะอย่าลืมนะข้างนอกด้วยนะครับ อย่าพยายามเปิดว่างทำช้าๆนะครับ โอเค Now เรานั่งแบบนี้ หลังจากนั้นขาขวาไป outside ยกสะโพกขึ้น ซ้ายและค่อยๆวางแบบนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเปลี่ยน ได้ไหมครับ ทำได้ก็ดีนะ ทำไม่ได้ก็ try, just try, don't force นะครับ Yes เก็บหน้าท้องด้วย เปลี่ยน โอเค อันนี้ movement ผมก็บอกว่า 3 วิธีนะ แต่ผมก็ให้ 4 วิธีแล้ว โอเค ลองทำได้เลยนะครับ ทุกวันคนจะร่างกาย very flexible and เปิดสะโพกแน่นอนนะ ฝึกและแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆด้วย ใครแชร์แล้ว ขอบคุณนะครับ เจอกันที่คลิปหน้า Namaste.